สวัสดีครับผมปานาหากินตามฤดูกาลครับวันนี้พาพี่พ่อน้องมาจ่อเบื้องป่าแม่น้ำโขงครับพี่น้อง มันตักสอนมันบ่ มีปลาพี่น้อง เมื่อวานแหครับพาพี่น้องจ่อเบื้องครับ วานแหจ่อเบื้องปลา บ่ได้มาโดนนะครับมาบ่มา เลยพาพี่น้องว่านมุงบาทแรกครับพี่น้องมีตัวมีแต้มบ่ครับผม มานบ่ครับน้ำก็ลงแน่หลังจากที่บ่ได้มาโดนนะครับ พี่น้องว่านเบิ่งครับมีปลาบ่ครับผม แดวไทยมีปลาครับพี่น้อง มาโดนเบิ่งกันเรื่อยๆครับมีตัวมีแต้มมาครับผม เบิ่งบาทสองครับพี่น้องมีปลา ครับบาทนี่ โอ้ยสุดยอดครับสุดยอด โอ้ยหอม ตัวครับโอ้เกือบ สาวสามจีเลยพี่น้องโอ้ยหมานหมานครับผม นี่ โอ้สุดยอดครับพี่น้องสุดยอด โอ้ย เกือบ20ตัวมาแล้วครับพี่น้องพี่ บาทเดียวครับ มาสิว่าหมานครับพี่น้องโอ้ยสุดยอดสุดยอดบาทเดียว พอโลครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้องดู เป็นโลกแล้วครับพี่น้องเบิ่ง อุ้ยสุดยอดเลย ครับผม มันๆครับบาทแรก บาทสองครับบาทแรกบ่ถือ โอ้สุดยอดพี่น้องสุดยอด บาทเดียวเลยครับ แห ยอดเลยครับ เดี๋ยวถุงมาใส่ครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องได้ยักตัวครับ บาทเดียวครับเบิ่งยอดเลย ตัวใหญ่พี่น้อง เต่าค้างปลาทูโขงครับพี่น้อง หนึ่งตัวครับพี่น้อง หนึ่ง สอง ปุกครับ มันกับบ้านพาเนี่ยมาสิประมาณครับพี่น้อง สี่ครับ ห้าหกพี่น้อง เจ็ดแปดครับ เก้าพี่น้อง สุดยอดสุดยอด เก้า ตัวใหญ่พี่น้อง เก้าพี่น้อง 10ครับ 11 12 13เบิ่งพี่น้องอู้ตัวนี้ตัวใหญ่ 13ครับพี่น้อง สี่ สี่ ห้า 16ครับ 17 18 19 20 21 22ครับพี่น้อง 23 24 นี่พี่น้องโอ้ยสุดยอด 25 26 27 28 29 30ครับพี่น้อง 31 32ครับโอ้ยพี่น้องเบิ่ง32ตัวครับพี่น้องบาทเดียวอู้สุดยอดครับผม ทางขอทุกโค้งครับพี่น้องมัน เบิ่งครับพี่น้องบาทเดียวโลกลัว ครับผม โลกลัวครับพี่น้อง อู้สุดยอดมัน นี่ว่าสิบ่มันครับพี่น้อง นี่ก็วันพระแน่วันศีลครับ บาทสองครับพี่น้องจอบมางานเบิ่งโดนๆมาวานครับมัน ผ้ารุ่นเบิ่งอีกครับผม บาทต่อไปพุ่นนะครับ ดูมึงบาทสามครับพี่น้อง มานี่ครับสองตัวครับ ปลามั่งครับนี่มา นี่ปลามั่งสองตัว มานี่ครับนี่ ปลามั่งสองตัว ครับผม มาอยู่มาอยู่ครับปลา ถ้าหลุดลงกันเรื่อยๆนะครับผมมาปลามา มานี่ ปลามั่งครับเนาะ ปลามั่งตัวใหญ่ ครับผม สองแต้มครับนี่ปลามั่งหลุดใหญ่นะครับ บาทที่สามครับมัน ครับผมไปลุ้นบาทต่อไปครับพี่น้องนี่ป่าบ่ครับผม ที่ สรุปผลงานป่าเฮามื้อนี้ครับพี่น้องถือว่ามาอยู่ครับมาหาอยู่หากินวันพระครับ พระวันศีลกันอยู่สิบ่มานะครับผม บาทสองบาทสามครับพี่น้อง บาทสองถือ เต็มเผาเลยครับพี่น้อง เป็นปลาค้างครับ แล้วก็ปลามั่งสองตัวครับพี่น้อง บาทที่สองเต็มเผาเลยครับ30กว่าตัวครับพี่น้องเป็นปลาทูเป็นปลาค้างครับพี่น้องโลเกือบ2 โลครับบาทเดียวเบิ่งขอบคุณทุกการติดตามชมครับ ขอบคุณในชิมหน้าครับเจ้าหน้าที่สวัสดีครับ อยู่หากินบ้านเฮาครับบ้านแฮ